แน่นอนนะคะเรามีนะคะทางด้านหลังนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลังคลอด
โอ้ ใช่
ก็
นะคะมากันเยอะเลยทีเดียวนะคะต้องเรียกตัวสัมภาษณ์กัน
ต้องมองทางไหนคะ อ๋อโอเค ก็ดีค่ะ
ต้องเรียกตัวสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ
กำลัง เป็นช่วงที่ให้นมลูกอยู่
ใช่
อ๋อแต่ก็มาออกงาน
ใช่เพราะว่ารู้จักกับทางพี่นี้หมอดาก็
เรียนเชิญพีเลยค่ะ
มาเพราะว่าเราก็ support กันอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่านะคะเป็น guest คนพิเศษของเราเลยนะคะ
เป็นไงเหมือนหุ่นกลับ ที่เร็วมาก
อุ้ยพี่นี่ยังไม่กลับเข้าที่เลยค่ะยังแบบฝืนมากจะยัดตัวเองเข้าไปในเสื้อคือแบบ
front row เลยทีเดียว นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญพีชูชัยทุกท่านด้านนี้เลยนะคะ
moment ของการเป็นคุณแม่มือใหม่เป็นยังไงบ้างแล้วพี่โจอี้เขาเห่อแค่ไหนคะ
เรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
พี่โจก็ดูแลลูกดีมาก เป็นคุณพ่อที่ให้ถ้ามี100คะแนนก็ให้100 คะแนนเต็มเลยค่ะ
โอ้โห นะคะพี่คะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อยากให้แบบทุกคนดูแบบ เขาเป็นตัวอย่างเนาะคุณพ่อที่น่ารักกับใส่ใจเราแล้วก็ใส่ใจลูกค่ะ
ค่ะ
คือภายนอกอาจจะมองว่าเขาเป็นคุณพ่อสายแบ๊วแต่ในบทบาทของการเป็นพ่อ
เรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญเลยโอ้โห
ทำได้
ทำได้ดีมากๆแล้วก็แบบ เขาเข้าใจเราทุกอย่างอะค่ะใช่เราก็
แค่อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือปั๊มนม
ปั๊มนมซึ่งเป็นหน้าที่คุณแม่ค่ะ
เขาเหินลูกแค่ไหนคะอย่างที่บอกว่าหน้าเหมือนตัวเองมากอย่างกับแกะเราไม่ได้แม่เลยนะ
เศร้ามากแต่ไม่เป็นไรเพราะหน้าเหมือนเขาก็น่ารักเขาจะเป็นสายหมวยหมวยน้องโซอีก็จะเป็นแบบก็คิดแล้วจะเป็นแบบสายหมวยหมวยเฟี้ยวเฟี้ยวก็ได้อะ เขาก็จะมีความเหินลูกแล้วก็มีความแบบดูแลอะค่ะตอนเช้าเขาจะลงมาเล่นกับลูกทุกวันแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สพาลูกไปอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะคอยแบบเอ็กซ์ไซส์คุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าไม่อยากออกจากบ้านเลย
ใช่ใช่ช่วงนี้เขาก็จะ มีแค่ไปตีกอล์ฟบ้างแล้วก็กลับมาก็ดูแลลูกอย่างดีเลยค่ะใช่
น้อยใจไหมคะเหมือนตอนนี้พี่โจอี้เขาโฟกัสไปที่ลูกมากกว่าแม่แล้วตอนนี้
โอ้ยไม่หรอกคือจริงๆอ่ะเตยก็มีความโฟกัสที่ลูกมากกว่าเขาอีกนะคือตอนเนี้ยเลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นบางทีเราแบบเราโฟกัสการปั๊มนมอะไรแล้วก็มีแบบภารกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยเราลืมเขาไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ moment sweet อาจจะน้อยลงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันก็ยังคอยแบบพาชวนกันไปกินข้าวอะไรอย่างงี้มีบ้างค่ะแต่ว่าเตยว่ามันเป็นแค่แบบช่วงเดือนแบบเดือนแรกแล้วแบบมันก็อาจจะต้องปรับตัวทั้งคู่
ได้นอนไหมคะ ได้นอนมากี่ละชั่วโมง
นอน นอนน้อยแต่นอนนะ
อ๋อแต่ได้คุณพ่อมาช่วยผลัดเปลี่ยนใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะก็คุณพ่อมาช่วยแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลค่ะ
เห็นเขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนคลอดก็คือเตรียมไว้หนวดแล้วตอนนี้หนวดยาวยังคะพี่โจอี้
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เขาห่วงลูกสาวเขามีแนวโน้มว่าในอนาคตจะห่วงลูกมากๆไหม
แนวโน้มก็คิดว่าน่าจะค่ะแม่ก็จะห่วงเหมือนกันแต่คุณพ่อก็น่าจะเป็น feel แบบก็เคยถามแบบอ่ะทำอย่างนี้ได้ไหมไปมีแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ได้
เดี๋ยวนั้นลูกยังไม่ถึงขวบเลย
<laughs> ยังไม่ถึง2 เดือนเลย
ยังไม่ถึง2 เดือนเลย
ใช่เพิ่งคลอดมาได้เดือนกว่าเองค่ะใช่
เดือนกว่า
ค่ะ
มี moment ภาวะแบบ
ก็
ซึมเศร้าหลังคลอดไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยคือด้วยความที่เตยก็มีอะไรทำเยอะมากๆแล้วก็แบบ มีคนมาเยี่ยมเยียนมีญาติมาคอยดูแลช่วยเหลือค่ะมันเลยทำให้เราได้เหมือนเขาผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาดูแลเราแล้วมันทำให้เราลืมความแบบอยู่ความเหนื่อย
เราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้เลี้ยงลูกคนเดียวเราไม่ช่วยเลี้ย่งก็เรียกว่า
<laughs> ใช่ ใช ใช่ค่ะ
เตยกับพี่โจอี้ช่วยกันเลี้ยง
ใช่แล้ว
เต็มที่เลยให้เวลา
ใช่คือเราโชคดีที่แบบป๊าป๊าเขาก็มีเวลาให้ลูกเราก็มีเวลาให้ลูกก็คือเหมือนแบบ
ไม่นับค่ะเราเลิกนับไปแล้ว
มีในช่วงเวลาที่เราสองคนพร้อมมากๆ พอเราพร้อมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆอย่าง มัน smooth ขึ้นนะคะ
นี่
อย่างหลังจากเป็นคุณแม่ในอนาคตจะมีโอกาสมีงานในวงการบันเทิงไหมสำหรับเตย
ช่วยกันช่วยกันช่วยเลย
โอ้เตยก็ไม่ยังตอบไม่ได้คือเตยคงไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นค่ะก็เป็นตอนนี้เป็นคุณแม่อยู่บ้านแล้วก็สิ่งที่เตยชอบก็แบบชอบแบบว่าทำคอนเทนต์อะไรที่เตยถนัดอยู่แล้วอะค่ะเตยก็จะชอบทำอะไรแบบนั้นเพื่อแชร์
ถูกค่ะ
moment น่ารักน่ารักในครอบครัวมากกว่า
ค่ะ
ก็จะได้เห็น moment พี่โจอี้เลี้ยงลูกใน
แรงโน้มถ่วง
คือบางครั้งอะเราไม่ได้คิดอะไรหรอกเออแบบเราอยากแค่อยากจะโชว์บางอย่างที่มันน่ารักออกไป
คอนเทนต์ของเตย
โอ้โห
มากกว่าแบบสุดๆออร์แกนิกไปเลยว่าแบบเออเราอยากจะโชว์ moment นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเลี้ยงลูกยาวๆตอนนี้แต่ก็มีโอกาสเวลาหาเวลาออกมาออกงานอยู่ได้บ้าง
นี่
ใช่แต่ว่าแบบไม่ได้บ่อยเพราะว่าจริงๆอะไม่ได้อยากออกจากบ้านเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องปั๊มนมทุก3 ชั่วโมงแล้วก็ลูกก็ไม่ได้อยากให้พี่เลี้ยงอยู่กับเขาตลอดเวลาเราเองก็อยากเป็นคนที่ดูลูกคนเดียวอะค่ะก็ถ้าจำเป็นจริงๆหรือเป็นงานที่รู้สึกว่าเอ้ยขาดไม่ได้ก็อยากจะมาร่วมอย่างงานเนี้ยค่ะก็เหมือนเพราะว่าเป็นเพราะคุณหมอดาวคุณหมอทีเนี่ยค่ะใช่
Event is the Angel Secret by SLC.
ฝากหน่อยค่ะว่า แบบติดตาม
And of course, this inspired sessions,
แม่แล้วก็ พี่โจอี้เลี้ยงลูกเป็นกำลังใจกับแฟนๆ
อ๋อ
ที่เขาชื่นชม
remember that confidence is not just about appearance.
ก็ตามได้ที่ ช่องพี่โจเลยค่ะโจอี้บางคอกบอยนะคะแล้ว
It's about the feeling great inside and also the outside.
ก็ ถ้าเป็น ของเตยก็จะเป็นแบบ เต
So don't forget to like and share in our special
ยค่ะ ก็ จริงๆก็ไปตามพี่ โจดีกว่า
น้องชื่ออะไร นะพี่ลืม
live here at
<laughs> เตยค่ะ
ไม่ใช่น้องลูกสาว
MLC Hospital and MLC Clinic.
โซอี้ค่ะ
So until we see you again in the next time.
ใช่ ใช่ ก็
So stay stylish and confident today.
ไม่มีอะไรครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆแล้ว ก็แบบเรา
Thank you so much and see you
บางทีเราก็อยากแชร์ moment เฉยๆค่ะก็แบบไม่มีอะไร
โอเคขอบคุณน้องเตยมากนะคะ
ค่ะ
น้องโซอีเพิ่ง2 เดือนเอง
ครึ่งเดือนกว่า
2 เดือนกว่ายังไม่ถึง2ด้วยอ่ะแล้วถ้าเราออกมาอย่างนี้ก็คือใครเลี้ยง เราออกมาอย่างนี้ก็คือพี่โจอยู่บ้านเลย
พี่โจ้อยู่บ้านค่ะแล้วก็วันนี้จริงๆเขาต้องไปต่างจังหวัดค่ะก็เลยแบบไม่ได้มาด้วยกันแล้วก็เหมือนจริงๆเตยโอ้ไม่คิดว่าจะมาสัมภาษณ์เลย <laughs> ค่ะก็คือวันนี้มาดูเดินแบบค่ะแล้วก็พี่โจ้ก็อยู่บ้าน ต้องมีไปต่าง